ความคืบหน้าของซีรีส์วายค่ะ Gen Y The Series ค่ะ วัยรุ่นวุ่นวายรักนะคะ ตอนนี้ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งทางผู้จัดนะคะ คุณโอยศแห่งค่าย Star Hunter Entertainment นะคะ ก็จัดงานเลี้ยงปิดกล้องซึ่งไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าเขาล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยากันในการฉลองนะคะ หลังจากที่ถ่ายทำกันเพียง สาม เดือนเท่านั้นค่ะ ในเรื่องก็มีพระนายพระนายนะคะย้ำกันอีกที
ค่ะ
คิมมอนค่ะ คอปเตอร์ แล้วก็ยังมีพล แบงค์แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ ในงานค่ะยังมีการจับฉลากแจกของรางวัลให้กับทีมงานนะคะ ส่วนไฮไลท์ของงานนี้ค่ะ คือคู่พระนายคิมมอนแล้วก็คอปเตอร์เขาขึ้นเวทีร้องเพลง ไม่ใช่ร้องเพลงธรรมดานะคะ เป็นจับมือร้องเพลงค่ะ นอกจากจับมือกันแล้วช่วงท้ายยังมีความฟินมากกว่านั้นเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ซ้อมร้องกันเลยครับผมสำหรับปิดกล้องโดยเฉพาะเลยครับผมเพื่อมามอบความสุขและ entertain พี่ๆน้องๆในกองโดยเฉพาะ
มันชื่นใจมากกว่าครับ มันมีความสุขแล้วก็เป้าหมายต่อไปวันนี้สบายใจแล้วว่าเราถ่ายเสร็จแล้วนะ ตลอด สาม เดือนที่เราอดนอนมามากหกโมงเช้า สี่ทุ่มหกโมงเช้าสี่ทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยมาทุกๆวันเนี่ยวันนี้เราเรามีความสุขที่เราได้เสร็จสักที
จริงๆแล้วพวกเราทุกคนนะเนาะในค่าย Star Hunter ก็ห่างหายจากการเล่นซีรีส์วายมานานก็ สี่ ปีแล้วจากเรื่องแรกที่เราเล่นกัน แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับมันมาก ๆ เลยก็ เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนที่รอติดตามจะไม่ผิดหวังแน่นอน
ฝากด้วยนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ได้พบกันแน่นอนแบบเต็มรูปแบบกับ Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักทางช่อง สาม นะครับ แล้วก็ที่สำคัญยัง on แพลตฟอร์ม iQIYI ด้วย
อืมค่ะ
ก็รอติดตามกันนะคะ พระนาย